เพราะฉะนั้นนะครับ เอาหลักอะไรมาล่ะ
อือฮึ
พยายามอธิบายว่าที่ผ่านมามันไม่พิลึก ที่ผ่านมามันก็โคตรพิลึก ปัญหาก็คือว่าพอมาถึงตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันพิลึก
อืม
แต่ว่า มันโคตรพิลึกมาก่อนหน้านี้แล้ว
อืม
เพราะเนี่ยนะครับถ้ายืนในจุดยืนหลักการประชาธิปไตยตั้งแต่ต้นเนี่ย คุณไปตระบัดสัตย์ข้ามขั้วไม่ได้152 เสียงสวมันคือคำตอบ พรรคร่วมรัฐบาลในขณะนั้น ก็คือคำตอบ นะครับแล้วก็คุณละทิ้ง MOU กับ8พรรค อ้างเหตุผลว่าประเทศต้องมีรัฐบาลเอาแล้ววันนี้ประเทศมันไม่ต้องมีรัฐบาล
อืมเขาอ้างว่าก็ตอนนั้นเนี่ยพยายามโหวตกันแล้วแต่ว่ามันโหวตไม่ได้นะ
ก็เงื่อนไขเดียวเนี่ยนะครับที่เขาเสนอกันว่าเอาภูมิใจไทยเข้ามาร่วมเนี่ย แล้วก็พรรคเพื่อไทยไปยืนค้านเนี่ย คนในพรรคก้าวไกลก็มาเล่าในที่สาธารณะให้ฟังกันทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยเห็นไหม คือจุดยืนประชาธิปไตยเวลานี้เนี่ยผมเห็นก็หลายคนนะไม่ใช่เฉพาะคนใดคนหนึ่ง วันนี้ก็เริ่มทำงาน
อืม
นะครับเรื่อง แนวทางที่คนเสื้อแดงเคยต่อสู้มาเดิม ซึ่งก็ทิ้งไปนานแล้ว เวลานี้ก็ปัดฝุ่นขึ้นมาอีก ก็คือหมายความว่า วันที่ตัวเองได้เปรียบ นะครับตอนแรกตัวเองก็รู้นี่ นะครับก็ไม่ยอมไปด้วย นะครับในที่สาธารณะ แต่ว่าท้ายที่สุดพอกลับหลังหันเห็นไหม สถานการณ์อีกอย่าง เพราะฉะนั้นนะครับณขณะนี้เนี่ย การที่ฝ่ายค้านเพราะว่าเท้งเขาก็เป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ค่ะ
เขาก็ได้ยินเงื่อนไขกันอยู่แล้ว อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี นโยบายเขาก็4ข้อประกาศยุบสภา4เดือน นะครับทำงานไม่มีเสาร์อาทิตย์ เพราะว่าถ้าทำงานเสาร์อาทิตย์ก็ลบอีก32วันเหลือ3เดือน นะครับไอ้ที่เหลือรัฐบาลรักษาการช่วงเลือกตั้งนั้น ก็ทำได้เท่าที่กฎหมายกำหนดและต้องผ่านกกต.สภาพการอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็เห็นอยู่แล้ว คือความเป็นจริงถ้าสำนึกได้เนี่ย ก็ควรที่จะยุบสภามาตั้งแต่ ยังมีอำนาจอยู่แต่เพราะไม่สำนึกยังคิดว่าได้เปรียบไง
อืม อืม
นะครับแล้วก็เจรจาไปเจรจาแบบขัดเสียไม่ได้ นะครับ บางคนก็บอกว่านั่นมาฝึกงานเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวเพื่อไทยจะสอนให้ บางคนนั้นหนักเข้าไปอีกหมาคาบส้ม
อืม
ก็ใครเขารู้ว่าเจรจาไม่เอาชัยเกษมก็จึงพูดเรื่องอัศวินม้าขาวไง
ค่ะ
นะครับคือสถานการณ์ลองทบทวนอย่างช้าๆแล้วก็คำรามมาตั้งแต่ต้น ถ้าไม่มากับเราเนี่ย ยุบสภาแน่
อืม
ก็คุณต่อรองแล้วก็ใช้ทั้งพระเดชพระคุณข่มขู่ไปในทางเดียวกัน และเมื่อคนเขาไม่กลัว นะครับคุณก็ไปยุบสภาก็ล้มเหลว นะครับไม่เข้าข้อกฎหมาย แล้วมาวันนี้จะเอาอะไรอีก
อืม
นะครับก็เหมือนนักกีฬาแพ้คือแพ้ ชนะคือชนะ อย่างที่บางคนอธิบายตอนไปเจรจากับพรรคประชาชนไม่รู้ว่าผิดรัฐธรรมนูญ <laughs> ปัญหาว่าถ้าพรรคประชาชนเขาเลือกพรรคเพื่อไทย วันนี้จะผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าล่ะเรื่อง MOA
ค่ะ อีกประเด็นถัดมาบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยใช้คะแนนเสียงส่งคุณอนุทินเป็นนายกแต่ไม่สามารถล้มหรือควบคุมรัฐบาลชุดนี้เพียงลำพังตัวเองได้ เหมือนทำนองก็ต้องมาชวนฉันทำไมเธอไม่ ให้มันเบ็ดเสร็จไปเลยล่ะไม่ต้องมาเกี่ยวกับฉันอะไรแบบนี้
ก็เช่นเดียวกัน ก็คือหมายความว่า นะครับถ้าพรรคประชาชนเลือกพรรคเพื่อไทยก็สมการเดียวกัน มันต่างกันอะไร นะครับซีกภูมิใจไทยที่มาเนี่ยนะครับ กับพรรคประชาชน ตามลำพังเขาก็ไปไม่ได้ แต่อย่างที่ผมบอกว่า คนที่เคยมีประวัติเรื่องฉีก MOU นะครับ MOA มันจะเหลือ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย อนุทินเขาก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่า4 เดือน เขาแถลงวันรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้านะ เขาแถลงในขณะใส่ชุดขาวนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องรู้ที่เขาอยู่4 เดือนเกิน1 วันเนี่ย เขาต้องไปแบกรับเรื่องการระบาดสัตว์แบบที่พรรคเพื่อไทยเจอ เขาจะหาเรื่องไปแบกทำไม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ตอนแรกเจตนารมณ์ของประชาชนเนี่ย อ้างเจตนารมณ์ประชาชน เจตนารมณ์ประชาชนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย เป็นเจตนารมณ์ให้เขาตระบัดสัตย์ข้ามขั้ว หรือเปล่าล่ะ วันนั้นทำไมไม่พูดถึงเจตนารมณ์ล่ะ นะครับวันนี้มาถามเจตนารมณ์คนอื่น และตัวที่ผ่านมาตัวเองใช้เจตนารมณ์ ของคนที่ เลือกพรรคเพื่อไทยไปทำอะไรล่ะ มันตรงกับที่ประกาศในการหาเสียงเลือกตั้งหรือเปล่าล่ะ นั่นเป็นเจตนารมณ์ที่ใหญ่ที่สุดและอย่างที่ผมบอกว่า พอเจตนารมณ์มันถูกบิดเบือนเนี่ย ท้ายที่สุดนั้นความศรัทธาความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็ไม่บังเกิด ทีนี้เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่า รัฐบาลของอนุทินเนี่ยมีเวลาราชการอยู่ยิง3 เดือนวันหยุด1 เดือน นะครับที่เหลือก็คือการเลือกตั้งไม่มีใครมีเวลามาอะไรหรอกอำนาจก็หายไปครึ่ง นะครับนั่นก็คือโดยตามหลัก เพราะฉะนั้นหลักใหญ่เขาก็ต้องซื้ออนาคต ก็คือการเลือกตั้งครั้งหน้า
ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่า เขาต้องไม่พก กับวิกฤตศรัทธาดังเช่นที่พรรคเพื่อไทยเจออยู่ในขณะนี้ไง นะครับส่วนว่า นะครับจะไปสู้เขาเนี่ยนะครับตั้งแต่ศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าแม้กระทั่งนอกสภาในสภาถัดจากนี้ไป เราก็คงจะได้แลเห็นตามลำดับ
ประเด็นสุดท้ายนะคะบอกว่ารัฐบาลชุดนี้คือการพลิกฟื้นขึ้นมา ยืนเหนือของพลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมมีเรื่องน่าสังเกตมากมายเช่นการแต่งตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่หนังสือของวุฒิสภากับราชกิจจาเนี่ยวันที่ไม่ตรงกันการยื่นยุบสภาที่ถูกตีกลับการปรากฏขึ้นของบุคคลพิเศษ พลังพิเศษผ่านการรายงานของสื่อหลายรายการ ร้อยเอกธรรมนัสตอบเหตุผลที่ย้ายข้างว่าพูดไม่ได้พลังอำนาจพิเศษจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาพยายามจะชี้ไปที่จุดนี้
แล้ววันที่จะตั้งรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน อำนาจธรรมดา
<laughs>
นะหมายถึงว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวธรรมดากับพิเศษ152 เสียงสวมาจากไหน
อืม
เห็นไหม และข้ามไปเนี่ยนะครับ ฝั่งที่ตัวเองประกาศเป็นปฏิปักษ์ ตั้งแต่ไล่หนูตีงูเห่า ไม่จับมือทั้งรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ ไม่จับมือกับคณะรัฐประหาร จะเดินหน้านี่นะครับไปประกันตัว คดี112ก็สารพัด แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ วันที่คุณทักษิณกลับมาเนี่ย22 สิงหาเนี่ยสวที่ไม่เคยโหวตให้กับพิธานะ ทำไมไปโหวตให้กับเศรษฐาทวีสินซึ่งเขาเลิกเล่นการเมืองไปแล้วนะ
อืม
เขาก็แถลงชัดเจน ไอ้นั่นยังธรรมดาอยู่ ลองบอกว่าไอ้นั่นคือธรรมดา เอาแล้วแม้กระทั่งเอาสุทินคลังแสงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม พลเอกณัฐพงษ์เป็นเลขา เขาเป็นคนพรรคเพื่อไทยป่ะล่ะ นะครับและที่ปรึกษาก็อีกคนเลขาสมชอีกคน
อืม
เห็นไหม ไอ้นั่นธรรมดา นะครับเพราะฉะนั้น ก็ตัวเองก็ผ่านพิเศษมาแล้ว
อืม
นะครับก็พูดง่ายๆว่าถ้านั่งรถไฟก็นั่งตู้นอนมาแล้ว
อืม
แต่ว่าพอมาอยู่ชั้น3บ้างเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่ามันพิเศษ ก็ที่ผ่านมามันธรรมดาที่ไหน
อืม
เห็นไหมเห็นไหมคือทุกอย่างมันก็ ในการเลือกตั้งเนี่ยนะครับรอบนี้ปี6ที่มีนายก3คนเนี่ย คล้ายๆเหมือนการเลือกตั้ง นะครับ ธันวาคมปี50เนี่ย เหมือนกัน23ธันวาคมปี50ก็มีนายก3คน คุณสมัครคุณสมชายแล้วก็อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ มาวันนี้เนี่ยครับ คำว่าอนุรักษ์นิยมเสรีนิยม หรือว่าก้าวหน้า เหลือสัก2หน้าได้ไหมในก้าวหน้า เพราะคำว่าอนุรักษ์นิยม นะครับในตลอดระยะเวลาร่วม2 ปีนี้ ได้ถูกหยิบยกมากลายมาเป็นเงื่อนไขไหม นะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่ได้ก็ให้เหตุผลอีกอย่างหนึ่ง
อืม
เวลาที่เสียก็จะมีเหตุผลเป็นอย่างหนึ่ง ก็เป็นธรรมดานะแต่ว่า ประชาชนในยุค digital footprint เนี่ย ผมว่าเนี่ยนะครับแต่ละอย่างเนี่ย คือวันนี้ก็คือมันแพ้
อืม
แต่ปัญหาก็คือว่า ใจความเหล่านั้นนะครับที่อธิบายเนี่ย ถ้าวันนั้นเนี่ยลุกขึ้นมาฟาดพรรคเพื่อไทยเนี่ย ด้วยเหตุผลอย่างนี้ นะครับป่านนี้ก็ได้ยืนกันอย่างแข็งแรงอย่างทั่วหน้า ผมยืนฟาดนี่ครับกลายเป็นโอตัวแรกถูกด่าสารพัด จากบรรดากองเชียร์ตอนแรกๆคนยังไม่เข้าใจ นะครับจนกระทั่งตระบัดสัตย์ข้ามขั้วนั่น คนก็ถึงบางอ้อ และผมก็พูดมาตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่ก่อน 22 สิงหาคม ปี 66 จนกระทั่งระหว่างทาง ว่าอะไรก็ตามที่มันง่ายผิดสังเกต มันสว่างจนมองไม่เห็น นะครับการ นะครับตกปลาใหญ่ก็ต้องใช้เหยื่อใหญ่ เพราะเนี่ยนะครับ ในตลอดระยะเวลาความชุลมุนทางการเมือง ร่วมกว่า 20 กว่าปีนี้เนี่ยและช่วงคุณทักษิณอยู่ต่างประเทศ ใครก็ล้มคุณทักษิณไม่ได้ล้มพรรคเพื่อไทยไม่ได้ นะครับกลไกจะยุบพรรคอะไรก็ไม่มีผล นะครับติดคุกคนแล้วคนเล่า เพราะ นะครับ ทางซีกนี้ยังอธิบายว่าคุณทักษิณไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกคณะยึดอำนาจ ตั้งคตส.ถูกตุลาการพิวัตร นะครับ ก็ท้ายที่สุดก็เลือกตั้งกี่ครั้ง ความนิยม ก็ยังมากอยู่ นะครับแต่ว่านี่นะครับในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าตั้งแต่ลงเครื่องวันแรก ถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับตระหนัก แล้วก็ทำตามที่ประกาศกลับไปเลี้ยงหลาน ติดคุกก็ติดป่วยก็ไปโรงพยาบาลคนไทยไม่มีใครใจไม้ไส้ระกำ กล้อง ทีวีวงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจ ขนาดขังบุคคลสำคัญ ยังเสียได้ถึง6 เดือน นะครับ180 วันทุกอย่างมีอะไร ปกติบ้าง นะครับแล้วก็ นะครับแล้วจนกระทั่งนี้นะครับ ลองดูนะครับการสอบของแพทยสภาแม้กระทั่งการไต่สวนในศาลนั้น ทุกอย่างมันเป็นพิเศษทั้งสิ้นนะ ลองบอกดูว่านะครับว่าไอ้สว152 คนเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยก็ด่าเละถาเสียเทเสีย เขาพิศวาสอะไรกับพรรคเพื่อไทย
อืม
ที่มายกมือให้ถึง152 เสียง เห็นไหม ยังไม่สังเกตเลยรู้นั่นมีเป็นอำนาจพิเศษ ก็วันที่ตัวเองได้ก็ไม่รู้สึก แต่พอวันที่คนอื่นก็ได้ยังไม่ประเจิดประเจ้อขนาดนั้นนะ เนี่ยวันนี้ก็เป็นเรื่อง นะครับความจริงครั้งนี้เนี่ยประเจิดประเจ้อน้อยที่สุดแล้ว เพราะเขาทำกันบนดินไง ไอ้การวางกรอบเงื่อนไขเนี่ยนะครับ MOA พรรคประชาชนก็เป็นคนวางกรอบ
อืม เทียบไม่ได้กับดีลลับต่างๆก่อนหน้านี้เลย
นะครับแล้วลังกาวีกันนี่ต่างกันยังไงแต่อย่างที่ผมบอกไงว่า ก็เดินเข้าสู่เขต killing zone เอง ทีนี้เนี่ยนะครับแหล่งข่าวเดอะเนชั่นเนี่ย ฐานเศรษฐกิจนะครับซึ่งก็จัดงานให้คุณทักษิณเยอะ นะครับไม่ว่าวันพ้นโทษอะไรสารพัดบก.ก็พวกเพื่อนๆกันทั้งนั้น เขาเองเป็นสำนักเดียวที่บอกว่าก่อนขึ้นเครื่องเนี่ย ถูกหลอกมาฆ่า
อ่า
จะเลิกเล่นการเมืองแล้วคนใกล้ชิดก็จะเลิกเล่นการเมืองเช่นเดียวกัน
อืม
ถูกหลอกมาฆ่าทางการเมืองใช่ว่าถูกหลอกมาฆ่าเนี่ยทางการเมือง ถามว่าเราก็พูดกันมารวม2 ปีแล้ว นะครับว่าแต่ละประเด็นเพียงแต่ว่าเวลามันก็ดีเลย์กันไปอะไรกันไปลองไปดูเก่าๆเลย นะครับเพราะฉะนั้น วันที่บรรดากองเชียร์ซึ่งเวลานี้เละเทะนะ บางคนไปเล่นงานคนอื่นนะครับเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ย นะครับไอ้บรรดานางแบกไปเล่นงานไอ้ดาราสสพรรคประชาชน ไอ้นี่บางเรื่องเห็นไหมมันไม่ควรที่
อืม
จะต้อง
อืม
ไปเล่นถึงขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับ เขาไม่สังเกตเลยว่าทุกอย่างมันผิดธรรมชาติ
อืม
คนเรายังทายตัวเองผิดเลย ถึงขนาดตัวเองเนี่ยนะครับที่เป็นกองเชียร์เนี่ย นะครับ ก็ยังไม่เชื่อเลย พอจนกระทั่งมาเป็นบอกว่า ถ้าเป็นคนรักษาคำพูดก็ตายไปแล้วก็รักษาประโยชน์มากกว่าเพื่อจะไปประเด็นอื่นคือแท็กไม่ได้ ทีนี้พอมาถึงสถานการณ์นี้ เห็นไหม ว่าทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จแล้ว สิ่งที่มันหายไป คือความศรัทธาของประชาชน ไม่ว่าประชาชนส่วนของพรรคเพื่อไทยเอง และส่วนของพี่น้องคนเสื้อแดง ที่เขาไปตายไปเจ็บไปติดคุกให้เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับถามอารมณ์ความรู้สึกเขาอย่างไง เห็นไหมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ตั้งแต่ไปอธิบายว่า100 วันแรกฟ้องคดีตรงได้ สุดท้ายเนี่ยครับก็ไปถอนออกก่อนที่จะรับการพักโทษวันเดียว คือทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับปัญหาก็คือว่าการมองประชาชน ในวันเนี่ยนะครับ ในวันที่ตัวเองจะต้องการอะไร กับไม่ต้องการอะไร แต่ประชาชนเนี่ยเขามาด้วยจิตบริสุทธิ์ เขามาด้วยความรักจึงพลีชีพให้ สละอวัยวะให้ ยอมนะครับ ยอมสูญสิ้นอิสรภาพให้ ถามว่านี่นะครับ ตลอดระยะเวลา2 ปีนั้นเนี่ย คนที่มีสติทั้งหลายเนี่ย ศูนย์นะครับเขาไปด้วยไม่ได้ บางคนมาขอโทษผมนี่ตอนหลังกันหลายคน
ค่ะ
นะครับที่ผมไปฟาดผมก็บอกผมยืนหัวแถวนะ ไม่ใช่ผมยืนปลายแถวผมยืนหัวแถวผมก็เห็น แล้วทีนี้เนี่ยความเห็นของผมก็คือว่าอย่างนั้นก็เลิกไปเลย นะครับก็คือหมายความว่าขณะที่ผมเลิกผมถอนออกมาเนี่ย ผมเป็นประธานนปชอยู่นะ ใครก็มาปลดอะไรผมไม่ได้ผมมันก็ไม่สนใจอะไรใดๆทั้งนั้น เพราะว่านี่นะครับว่า เมื่อการต่อสู้นั้นเนี่ย เราเห็นแล้วมันไม่ใช่ความจริงเราเห็นกันมาก่อนหน้านั้นนะ แต่ไม่รู้จะออกไปยังไง มีคนตายมีคนเจ็บมีคนติดคุกมากมาย เราเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเขาเนี่ย มันก็เลือดท่วมปากนะครับอ้าปากก็ไม่เห็น จนกระทั่งเนี่ยนะครับว่าพอมันได้จังหวะที่จะออกกันมาได้ กว่าจะแหวกแรงเสียดทานกันมาได้โอ้ตอนนั้นเนี่ยพวกกระหน่ำซ้ำนะครับตอนในพวกนี้เนี่ยครับไปยุเด็กแล้วถึงเวลาสุดท้ายเป็นไง
อืม
เห็นไหมแต่ละเรื่องแต่ละตอนคือผมเนี่ย นะครับก็ต้องใช้เวลาบางเวลาโอนะครับ สารพัดที่จะกระหน่ำ สารพัดที่จะใส่ แต่ว่าเราเนี่ยยืนตัวตรงกันมาโดยตลอด ใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ นะครับจะถูกถล่มยังไงเอาว่ามานะครับบางทีโอสารพัด นะครับด่ากันไม่หวาดไม่ไหว ยืนจนกระทั่งเนี่ยนะครับไอ้เสียงด่าของไอ้พวกนั้นเนี่ย นะครับมันก็จางมันก็เบาลงเบาลง เพราะว่ามันท้ายสุดมันก็เถียงกับหัวใจตัวเอง เถียงกับความคิดของตัวเองไม่ได้ เห็นไหม พอมาวันนี้เนี่ย นะครับ กำลังจะกลับไปบิ้วอารมณ์เดิม เหมือนกับได้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นึกออกไหมลองเป็นเลย ซึ่งมันคนละสถานการณ์ เห็นไหม ก็ถล่มกันยับเยินรุนสารพัด นะครับจะไปปลุกถามว่า2 ปีนี้ไม่คิดอ่ะ ว่าคนเนี่ยนะครับที่เขาไปแลกชีวิตให้กันเนี่ย เขาเจ็บขนาดไหน แล้วมีใครเนี่ยนะครับ พร้อมจะโง่ซ้ำซากกันอีก คือผมนี่ชัดเจนก็คือหมายความว่า ในแต่ละประเด็นที่หยิบยกมาเวลานี้ ถ้าเขาหยิบยกมาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้น วันที่สวโหวตให้ก็ต้องไม่เอานะ
อืม
ถือว่าเป็นลาภที่มิควรได้
ค่ะ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ได้ ให้สัจจะวาจาไว้กับประชาชนว่าอย่างไง เราจะต้องไม่ตระบัดสัตย์กับความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน
อืม
ให้ก็ไม่เอา
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่นี่ มันอุ้มสมไหม
อืม
นะครับมันเป็นผลประโยชน์ร่วม วันที่ได้ประโยชน์ก็เงียบเกลียบ
ใช่
ตอนแรกบางคนก็รู้สึกตัว ตอนหลังก็ไปเหมือนกันเห็นไหมอารมณ์ความรู้สึกกันแบบนี้ในทางการเมืองนั่นเนี่ย คือผมก็รู้ว่าวิธีคิดการตั้งต้นอะไรก็แล้วแต่ นะครับเขาคิดจะสู้กันแบบเดิมความจริงก็ไม่ได้สลับซับซ้อนอะไร นะครับก็คือบิ้วอารมณ์ เผื่อว่าใครนะครับใครก็ที่ไม่จำอะไรกันได้ก็ว่ากันไป แต่สถานการณ์ มันไม่ใช่แล้วไง นะครับถ้าก่อนที่คุณทักษิณจะกลับมานั้นก็อาจจะทำได้นะ แต่ว่าณปัจจุบันถามว่า จัดการเรื่องคนได้ไหมก็ได้ถ้าจัดการคนแบบแนวทาง นะครับแบบนักการเมือง
เดิมๆ
แบบนักการเมืองนะ
อืม
แต่ว่าประเภทที่ยอมตายถวายชีวิต จะไม่เหมือนเดิม
อืม
เพราะนี่นะครับในขณะนั้นผมก็ยังพูด นะครับว่า ถ้าคนเขาไม่มีอารมณ์ร่วมด้วยเนี่ย ไม่มีจิตใจรุกรบต่อสู้ด้วยเนี่ยอย่าว่าแต่เสียงปืนและเสียงประทัดนัดเดียวคนก็ไม่อยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เงินก็ไม่ใช่ปัจจัย นะครับปัจจัยเดียว นะครับก็อาจจะมีความจำเป็นบ้างแต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยหลัก ความรู้สึกความศรัทธา และความจริงต่างหาก นะครับที่จะหลอมรวม นะครับหัวใจให้ตัดสินใจลุกขึ้นสู้ และ จะต้องมีความชอบธรรมด้วย เพราะฉะนั้นขณะนี้ลองอธิบายความหาความชอบธรรมให้ได้เสียก่อน ผมเชื่อว่าเนี่ยครับเรื่องการเงินไม่ยาก แต่เรื่องความชอบธรรมนั้นยาก เรื่องจุดยืนประชาธิปไตยเนี่ยมันย่อยยับไปแล้ว นะครับเพราะแต่ละประเด็นที่เปิดกันมานั้นเนี่ย นะครับก็เหมือนเทปเก่าๆนะครับที่เคยใช้กันมานะครับผมเห็นทำไมผมไม่รู้ผมอ่านแป๊บเดียวผมเข้าใจแล้ว
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าผมเคยยืนหัวแถวตรงนั้นมาก่อนและยืนนานกว่าใครเขาด้วยในตำแหน่งนี้ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ผมไม่ได้ประสงค์ว่าจะต้อง มาฟาดฟัน ว่าใครแพ้จะต้องไปซ้ำเติมไม่ใช่นิสัยของผมอยู่แล้ว ทีนี้อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าต้องการบรรยากาศอย่างนั้น นะครับในขณะนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอปัญหา ของบ้านเมืองกันมาอยู่แล้ว คณะรวมพลังแผ่นดินเนี่ย เราพยายามที่จะไม่เป็นเงื่อนไข นะครับของการล้มกระดาน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ แม้ว่าไม่เห็นด้วยก็บางประเด็น แต่ว่าไม่ปิดประตู จนกระทั่งให้บ้านเมืองเกิดทางตันขึ้นมาได้ นะครับแม้ว่า มันไม่ใช่เป้าหมาย นะครับอย่างครบสมบูรณ์ นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราวของประเทศมากมาย แต่อย่างไรก็ตามนั้น ถ้าดูการแต่งตัวแบบนี้
อืม
นะครับ ก็ผมคิดว่าทั้งในสภานอกสภา องค์กรอิสระต่างๆก็คงจะครบถ้วน เพราะนี่นะครับ ถ้าเราอ่านแบบไม่ต้องคิดมาก เขาก็รู้ว่าไปหาเสียงเลือกตั้งทางการเมืองมันยาก
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ถ้าไม่สร้างอารมณ์ขึ้นมาใหม่
อ่า
สร้างอารมณ์เรื่องร่วมขึ้นมาใหม่ นะครับเขาไม่เลือกคนผิดพลาดหรอก เขาต้องเลือกผู้ถูกกระทำ
อืม
เห็นไหม เพราะมันจะไปกลบในแต่ละเรื่องราวกันได้ผู้ถูกกระทำ อำนาจนอกระบบ
อืม
อำนาจพิเศษ
อ๋อ
<laughs> นะครับ
งั้นแบบนี้เพื่อให้ครบองค์ประกอบคุณทักษิณต้องกลับมาติดคุกแล้วนะคะ
คือปัญหาเรื่องคุณทักษิณเนี่ยมัน ก็อีกสถานการณ์
อ๋อ
คุณทักษิณย่อมจะมีเหตุผลไม่งั้นก่อนหน้าจะกลับจริงก็ประกาศกลับกันมาหลายรอบ เราอาจจะเจอเหตุผลแปลกๆนะครับถ้าไม่มาเนี่ยแต่ว่าเอาเถอะ นะครับอย่างไรก็ตามนั่นนะ คือถ้าพลิกสู้ ซึ่งนะครับผมดูอาการควันหลงอะ ขณะนี้นี่ฮึดกันโอ้อุณหภูมิขึ้นปุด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 ฟาดทุกอย่าง คำนี้ที่จริงอะต้องไปใช้ตอน นะครับตอนจัดตั้งรัฐบาลเศรษฐา
อืม
และจะมีความชัดเจนแจ่มแจ้งเลย นะครับเอา wording นี้ลองไปวางตรงนั้นดูดิ ไอ้นั่นแหละใช่ที่สุดแต่มาวันนี้4 เดือนเขาก็ไปแล้ว เขาก็ bye bye นะครับเลือกตั้งครั้งหน้าเพียงแต่ว่าไอ้พรรคประชาชนเนี่ย
อืม อืม
ซึ่งเลือกตั้งมาแล้ว2 ครั้งเนี่ย ยังไม่ได้อะไรติดมือไปฝากประชาชนเขาเลยเนี่ย ก็วาดหวังเรื่องประชามติเรื่องรัฐธรรมนูญนะ เพราะเนี่ยนะครับ300นโยบายไม่ได้สักข้อ เห็นไหมทีนี้เขาเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเขาฝากอารมณ์ไว้เรื่องกระแสอย่างเดียว นะครับไม่มีเรื่องการจัดตั้ง ผมว่าเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม สถานการณ์การเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย ยกเว้นเนี่ยนะครับ มีคนมาเล่นกันจนกระทั่งล้มกระดานกันไปเนี่ยกูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องได้เนี่ย สมการทางการเมืองอารมณ์ ภูมิรัฐศาสตร์ของการเลือกตั้งจะเปลี่ยนแปลงไป นะครับแต่ว่า4 เดือนนี้นะครับ ผมเองเห็นการแต่งตัวแบบนี้เนี่ย ก็พอที่จะอนุมานได้ว่า นะครับ กำลังจะเต็มที่ ตอนแรกคือผมเนี่ยคือถ้ามองแบบเราเนี่ย นะครับก็รู้ว่ามันยากยกเว้นว่ามันต้องสร้าง สตอรี่ขึ้นมาใหม่ นะครับเหมือนตอนที่คุณวิ่งคลิปหลุด นะครับแถลงตั้งแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอัดคลิป
อืม
นะครับแล้วก็ขออภัย ถ้าไม่สบายใจ
ใช่แล้วก็มาขอโทษ
แล้วต่อมาเนี่ยนะ มาขอโทษถ้าสร้างความไม่สบายใจ คุณทักษิณก็บอกว่าตอนแรกจะมีคน3 คนไปร่วมฟังด้วยมีผอ.งวดมาที่รถบูด
อืม
นะครับสตอรี่ที่แล้วก็เสร็จแล้วก็ ไม่มาตามเวลา ต่อมาก็บอกว่า ทาง uncle เขาไม่พอใจที่ว่า ทางฮุนมาเน็ตว่ามีความไม่เป็นมืออาชีพจึงวางแผนอัดคลิป ทั้งที่คลิปมันถูกอัดก่อน1 วัน และความไม่พอใจตามหลัง แต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นนะครับในแวดวงทางการเมือง ก็ต้องสร้างสตอรี่
อื
เช่น
ม
นะครับจะไปพบแพทย์ที่สิงคโปร์
อ่า
แต่ว่าถูกดึงไว้ที่ดอนเมือง2 ชั่วโมง
ค่ะ
สนามบินปิด
ใช่
ทั้งที่จริงสนามบินก็ไปทำไม ยังจำเป็นจะต้องไปดูไบ
ดูไบ
เอาแล้วเติมน้ำมันไปเท่าไหร่คนไม่ถาม เห็นไหมทีนี้ทุกเรื่องทุกแล้วเอาใครไปบ้าง คือถ้าไปไม่กี่วันเนี่ยนะครับ
อ่า
คือมันไม่จำเป็นจะต้องพา นะครับ
กาดแม่บ้านอะไรเหล่านี้
คือมันก็ยิ่งกว่าชัดยิ่งกว่าชัด
อืม
คือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายเนี่ย เราต้องดูปรากฏการณ์นี้อย่างใจเย็น นะครับผมก็วาดหวัง ว่าข่าวลือกลับเขาจะมาว่าให้มันเป็นความจริงเถิด แต่ผมขอสงวนสิทธิ์ไม่เชื่อเพราะผมเป็นลีลาแบบนี้มา ทางกรรมต่างวาระก็คือ ทางการเมืองนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจ แต่ทั้งหมดไม่ใช่เรื่องความอาฆาตแต่ว่าเป็นเรื่องของการทำให้บ้านเมือง นะครับยึดหลักกบินบ้านกบินเมือง ในสิ่งที่พึงจะกระทำนะครับพรุ่งนี้กับมะรืนก็รู้แล้ว
อืมอ่ะก่อนจะถึงพรุ่งนี้เนี่ยเราลุ้นคืนนี้กันก่อนแล้วกันนะคะที่เที่ยวบิน T7 GTS จากดูไบเนี่ย
เวลาเท่าไหร่
3 ทุ่ม คืนนี้
นี่ก็3 ทุ่มแล้วนี่
ใช่ค่ะ